Kanan kiri kanan kiri, puter puter jari. Kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri.
อันนี้นะจ๊ะสังเกตเลยด้านหลังใบนะคะนี่น้องเสือพรานจ้าน้องเสือพรานแท้ๆที่คอมีปีกด้วยแล้วน้องก็มาแล้วจ้านี่ขึ้นมาสองหน่อแล้วอันนี้เสือพรานแท้นะคะอืมอันนี้น้องกล้วยด่างน้ำว้าค่อมนี่นี่นะคะด่างจัดค่ะจัดแท้และแน่นอนนี่นี่น้ำว้าค่อมนะคะของที่สวนนะคะวันนี้คลิปนี้จะเอากล้วยค่ะ <laughs> คลิปนี้จะลงกล้วยเออเนี่ยน้ำว้าค่อมนะคะนี่เห็นไหมคะน้องยังยอดอ่อนอยู่เลยยอดอ่อนไม่ว่านี่ยอดน้องใหม่แล้วขึ้นกันแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะอันนี้อายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่ะนี่นะคะไปต่อเลยนี่พี่อะไรเอ่ยอุ๊ยพี่สูงมากนี่ค่ะอันนี้พี่ฟลอริดาอันนี้ถ่ายถ่ายไม่ถึงแล้วอันนี้ถ่ายไม่ถึงแล้วเห็นไหมน้องนี่ยอดน้องคือจัดมากชัดเจนเลยนี่น้องฟลอริดาค่ะอันนี้สูงสูงหนูถ่ายไม่ถึงแล้วไม่รู้จะถ่ายมุมไหนดีของเขานี่เห็นไหมคะสูงมากสูงมากสูงจริงสูงจังนี่นะคะอันนี้น้องหูช้างต้นแม่ค่ะต้นแม่น้อยๆของเรานี่อันนี้หูช้างด่างเหลืองต้นแม่ต้นแม่น้อยๆมาดูน้อยยังไงนี่อันนี้ติดจองแล้วนะจ้าลูกค้าจ่ายจองแล้วจ้านี่อันนี้ลูกค้าจ่ายจองนะคะเฉพาะต้นนี้นะสามใบนะสามใบลูกค้าจ่ายจองมาประมาณสามหมื่นนะคะนี่ไหมด่างกระจัดกระจายเลยไปต่อค่ะนี่อะไรอะไรเนี่ยเลมอนไทม์น้องเลมอนค่ะน้องเลมอนอันนี้เลมอนเลยอันนี้น้องน้อยเพิ่งลงท่อไปนะคะอายุน้องได้หนึ่งสัปดาห์นี่บอนกระดาษนี่มาดูเลยอันนี้กล้วยอะไรกล้วยด่างลายอินอ่อนตรังค่ะอืมของแท้ค่ะนี่ของแท้ตรังแท้แน่นอนค่ะนี่นะคะนี่เห็นไหมคะอันนี้ด่างอินอ่อนตรังจะมาไม่หลุดนะคะโตมาไม่หลุดลายนะดูสิอืมอลังการเชียวนี่นะคะเห็นไหมเยอะมากไปไปดูต้นแม่แล้วก็ไปดูต้นแม่กันแม่เขียวไม่เขียวมากแม่เขียวค่ะเห็นไหมคะแต่โลออกมาค่ะด่างนะ นี่ด่างน้อยก็ด่างนะอันนี้แต่มันต้นเคี้ยวไงคะเหมมันเคี้ยวแต่ว่า ตอนครั้งที่แล้วลูกรอบที่แล้วมันด่างมากเลยนี่เห็นไหม มันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวอือเลย ไม่ต้องลุ้นค่ะ อันนี้ไม่ต้องลุ้นว่าลูกจะด่างไม่ด่างดู ด่างไหม เยอะค่ะด่าง อันนี้เดี๋ยวมาใบที่สองก็ด่างจ้ะนี่เห็นไหม นี่ นี่นะคะ นี่แม่เลย คุณแม่สูงเท่าไหร่คุณแม่สูงประมาณสองเมตร หนูประมาณเมตรอก หนึ่งหนูเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแต่อีแม่สูงสองเมตรนี่ นี่ดูนะ ดูนะนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ดูดินี่ฝ่ามือหนูนะ นี่เห็นไหมใหญ่มากนี่ เห็นไหมนี่ไม่ถึงนะ นี่ไม่ถึงนะนี่ใหญ่มาก อันนี้แม่สูงประมาณสองเมตร นั่น เยอะค่ะให้ลูกด้วยลูกสวยด้วยนู่น น้องหนูน้องหนูแอบอยู่นู่นนี่ น้องหนูมีแอบด้วย นี่ ด่างสวยเลยเห็นไหมคะ ด่างทะลุด้านหน้าด้านหลังนะ ความด่างของเขานะคะนี่ หันไปเหล่าค่ะอืม หันไปข้างนี้หันไปด้านหลังนะคะ อ่า หันมาอีกแล้ว นี่ ลูกสวยมากเลย น้องหนูสวยมากน้องหนูออกมาสวยมากนี่เราอยู่ใต้ใบของเขานะ แบบกันฝนแล้วแบบไม่โดนฝนเลยนะ นี่เห็นไหมคะ ต้นนี้หนูได้ประมาณเท่าไหร่ลูก ประมาณสามอาทิตย์แต่ความสูงของหนูเท่าไหร่ลูก เกือบเกือบเมตร นี่หนูสามอาทิตย์นะคะ ขึ้นจากต้นแม่ต้นนู้นนะนี่ขึ้นจากต้นแม่นะคะ ได้ประมาณสามอาทิตย์แล้วดูอืม ความใหญ่ของน้องดูค่ะ มาต่อเลยนี่ค่ะ โอ้ตอนนี้คือเดินเดินไม่เดินเดินเดินไม่ได้แล้วนะต้องรอดนะคะนี่ อันนี้ขาวชั่ว ขาวชั่วหน้าเจี๊ยบมากเลยนี่ มาเขียว มาเผือก แล้วนกเข้ามาด่าง มีหมดเลยนะคะนี่เห็นไหมบอกแล้วว่าต้นแม่ด่างสวยด่างเทพ ลูกอาจจะเผือก นะคะอาจจะเขียว มาหมดจ้ะที่สวนมาหมดค่ะอืมดู สปริงค่ะเดินไม่ได้หรอกค่ะ เดินไม่ได้แล้ว ต้องรอดอย่างเดียวนี่เห็นไหม นี่ ดูหลอดใหม่ของน้องนี่ดูจากด้านหลังนะ อืม นี่ เดินไม่ได้รอดค่ะ รอดค่ะคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าขาเห็นไหมเผือกด้วยด่างด้วย ด่างน้อยๆด้วยเผือกน้อยๆด้วยเขียวด้วย อืม นี่เห็นไหมหลอดใหม่ของน้อง โอ้โหเลยนี่เห็นไหม โอ้โหเลย จะเดินยังไงเนี่ย นี่เห็นไหม อันนี้สูงเกือบเกือบสองเมตรแล้วนะคะ อืมลูกลูกให้หลายรอบแล้วนะ นั่นไงเห็นไหมเขียวก็มา เห็นไหมเขียวก็มาขาวก็มา ลายก็มาด่างเทพก็มาด่างอัพก็มา หันมาดูอะไรเอ่ยกระดาษทองจ้า กระดาษตองด่าง อืม อืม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 นี่หลังใบเห็นไหมด่างไหม มาดูด้านหน้าค่ะนี่เห็นไหมด่างไหม โอ้ยอันนี้คือสุดเหมือนกันสีจัดจ้านมาก สีจัดจ้านมากอืม อันนี้อะไร แม่แม่อะไรแม่หูช้างนะคะแม่ช้างน้อยของเรานี่ แม่ช้างแม่ช้างลูกโคตรดกมากอืม มีแขนงด้วยเห็นไหมนี่แขนงมัน นั่นแขนง ใหญ่มากนี่เห็นไหมแขนง เอออันนี้นอ นี่ต้นนออืม มาดูไข่ไข่ไข่มัน นี่ลูกไข่ อันนี้ไข่ ไข่จะจะต้นเล็กแต่ดูดูนี่เห็นไหมคะหน่อมันโอ้ใหญ่นี่เห็นไหม มีตุ๊กกาบใบเลยนี่ใหญ่มากอันนี้ <laughs> เริ่มกัดสีเห็นไหม ช้างแต่เริ่มกัดสี จองหมดแล้วจ้ะ ลูกค้าจองค่ะ จองกันถึงท้ายโกนทุ่นเลยนี่ โอ้ยมันเยอะ เดินถ่ายไม่ไหวหรอก นี่เห็นไหมคะนี่กระดาษทองอันนี้ทองธรรมดานะ อันนี้คือทองธรรมดาแต่อันนี้คือ อันนี้คือ ตองด่าง นี่ตองด่างกับทองธรรมดานะ มาดู น้องเพชรเจ็ดสีของเรานี่ เลี้ยงยังไงไอ้ต้นใหญ่ขนาดนี้เลี้ยงยังไงเนี่ยอือ นี่เห็นไหมให้ก็อดอาหารประมาณแบบ อาทิตย์หนึ่งดูใบเขาก็จะเล็ก แต่ว่าตอนนั้นคือเลี้ยงแบบสมบูรณ์มากใบค่อนค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากเห็นไหมคะ น้องเพชรเจ็ดสีจ้ะ อืม โอ้ย เยอะมากแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า นี่น้องแม่ แม่ช้างน้อยเห็นไหมแม่ช้างน้อย ได้มาอีกแล้วนี่นะคะ อืม ไม่หวานไม่ไหวค่ะเยอะ เยอะมาก อันนี้เขาเลมอนไทม์ฝั่งนู้นจะเป็นบอลนา จะเป็นบอลสีดำ นี่แต่อยากให้ดูตัวนี้นะ อันนี้สวยนะ อืม อยากให้ดูตัวนี้มากเลย นี่ อันนี้ปักใต้เรียกว่าโฮราด่าง โอราด่างปักใต้เรียกนะคะปักกลางไม่รู้เรียกอะไรนะ นี่โฮราด่าง นี่เพิ่งได้มา ลูกค้าขูดใจดีมากเลยอ่ะบอนสตูลจ้าของแท้จ้า นี่ลูกค้ามาอาย บอนสตูลจ้าแต่ไฮไลท์คือตัวเนี้ยชอบมากเลยอ่ะ การก็จะเหมือนกับไกลๆกับบอนกระดาษอ่ะแต่ใบ ใบจะเหมือนหูจางข้าวอ่ะ อืม นี่โฮราจ้าโฮราจ้าโฮรา เห็นเรื่องนี่ อันนี้อะไรนะมาลาย มาลายค่ะมาลาย มาลายจ้ามาลายคือลายจริงลายจังลายอลังการค่ะ การลายมาก Black Ripple Black Ripple เห็นไหมใบมันจะมันๆเห็นไหมคะ นี่นะคะใบมันๆนะ อันนี้บอนหน้าค่ะ อันนี้บอนหน้าโอ้ยด่างนี่ ด่างมิ้นด่างมิ้น เอาลัง ส่วนอันนี้ Black Magic Black Magic ยังไง Black Magic Magic จะเป็นดำดำดานดำด้านจ้ะ Black Magic โหซับทึ่งมากเลย นี่เห็นไหมสวยมากเลย นี่ ยาวไปเลยค่ะยาวไปเลย โอเคก็เดี๋ยวก็เจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยจ้า
Kanan kiri kanan kiri, putar putar jari. Kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri.